สวัสดีเจ้าทุกๆคน วันนี้วันเสาร์ เป็นอาหารว่างเจ้า ไส้กรอกทอด ฮอทดอกอะฮอทดอกทอดแล้วก็ไอ้ก็ ปูอัดทอด น้ำจิ้มอย่างกับมันห้องน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินทำเองนะเจ้า ผักกาดก็จะประมาณเนี่ยเจ้า มีผักกาดทอดกับผักชี ไปกินด้วยกันเจ้าทุกๆคน สวัสดีเจ้าทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่รักคนเมืองเหนือนะเจ้ามาวันนี้เป็นอาหารว่างฮอทดอกทอดกับไอ้ปูอัด น้ำจิ้มทำเองนะเจ้าน้ำจิ้ม อะไรอย่างก็ น้ำจิ้ม ลูกชิ้นยืนกินสูตรลูกชิ้นยืนกิน เข้มข้น มาผักกาดก็จะมีผักกาดทอดแล้วก็ผักชี ไปลุย ลุยกันเลย วันหยุด วันนี้มี <laughs> อันนี้พอดีไอ้ ซื้อมา ฮืออัน เด็กเป็นมาทำละออนเป็นมาทำเพดานเนาะละออนมันมาทำเพดานซื้อมาสองกระป๋องมันมากันสองคนเนาะ <coughs> กินไปกระป๋องเดียวเหลืออีกป๋องนึงเลยไม่ใส่ตู้เย็นไว้ก็เลยวันนี้ลองมากินพอวันนี้กินทุกวันละกินทุกวันแต่ก็ไม่ได้ก็ มันไม่ใช่รุ่นเขากินนะ <laughs> กินมันเข้ามันเข้าเด้อ ได้กินยา มากินอันเองก็ ฮอทดอกกัน จิ้มเต็มที่ ขอใจมือมัน ล้างเรียบร้อยละ ไม่ใช่มือแบบทันนะ ช่วงนี้อัน ลำปางเมื่อจัดงานฤดูหนาวนะ บ่ได้ไปซักคืน เด็กวัยรุ่นมันไปกันเถอะ เฮานี่วัยรุ่นอยู่บ้าน ช่วงนี้คนติดกันเยอะเหมือนกัน โควิดอะ ต้องระวังกันหน่อยนะ ช่วงนี้การเริ่มตกกันแล้วนะ บางคนเห็นว่าตัวเองฉีดแล้ว ไอ้โอไมครอนมันก็ระบาดเยอะนะ บ้านเฮาเลย อันนี้แบบแท่งใหญ่ มันบ่บานเนาะ ทอด อันนี้แท่ง แบบแท่งเล็กๆ อะมันบานดี สวยดี ผักชียังพอกินได้มั่ง แต่ผักชีมันกินได้แล้ว ผักชีลาวนะ ผักกาดที่ซื้อมาวันก่อนอะ กิ๋นบ่ตัน เริ่มเหลืองละ ช่วงนี้ <coughs> มีมิจฉาชีพมาหลายหลายรูปแบบเนาะ ต้องระวังกั๋นตวย ฟังข่าว บางคน อันคนตี้ฟังก็แล้วไป <laughs> คนตี้บ่ได้ฟังก็มาเล่าหื้อฟัง มีคนไปซื้อของพิมรี่พายอะ ซื้อกล่องสุ่มอะ แล้วก็เขาติดต่อไปตี้พิมพ์ บ่ฮู้ว่าเป๋น อันนี้เป๋นแบบมิจฉาชีพคนอื่นน่ะ มันมาแอบมาในเพจอะ เพจของพิมรี่พายอะ ตรงตี้เปิ้นกรอกข้อความว่าคนนั้นบอกนี่เนาะ มันก็มาสวมขะสวมรอยอะ คือเอาอันสแกนใน QR code อะ ไปทำสักเม็ดนึ่ง ก๋านสแกนน่ะก็หมายถึงเฮาจะต้องเอาเงินไปหื้อเขานะ อย่างเฮาไปจ่ายคนละครึ่งกั๋นก่อ เฮาก็ต้องจ่าย เขาก็เอา QR code หื้อเฮา เฮาก็ไปกดสแกน แต่นั่นมันบอกว่าสแกนนี่หมายถึงมันจะคืนเงินหื้อ แต่จริงบ่ใจ้ มันดูดเงินไป รอบแรกมันดูดไป 10,000 บาท แล้วมันก็หายไป ไอ้คนนี้เปิ้นก็ติดต่อว่า "อ้าว ทำไมเงินฉันหายกันเนี่ย" มันก็บอก "โอ้ ขอโทษ อันผิดไป กดผิดไป อันก็จ้วยสแกนใหม่เน่อ" สแกนใหม่เน่อก็คือต้องได้เงินคืนมา 10,000 อยู่ก่อ แต่ก็เงินเขาตี้เขาหื้อไปสแกนไปตะกี้แหม 10,000 เป๋น 20,000 เขาก็กด 20,000 หายไปแหม 20,000 หมดไป 30,000 มันมาแบบหลายรูปแบบเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ อันในเพจในหยังเหมือนกั๋นนะ มันเหมือนอย่างว่า มันสาธารณะเนาะ ใผๆ ก็หันไง แต่ส่วนมากตี้เวลาเฮาไปซื้อของซื้อหยังตี้ว่าในนั่นน่ะ เขาจะมาในตางว่าปุ้นนะ ในเมสเสจปุ้นน่ะ มันจะบ่มีใผหัน คือมันจะ คนอื่นสามารถหันได้อะ แต่ถ้าใน ตอบในเพจ ในเฟซบุ๊กอย่างเนี้ย ใผๆ ก็สามารถหันหมดอะว่า คนตังอู้จะใดอย่างไรเนาะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ อยากจะสั่งซื้อของเนี่ย ไปทักในเพจก็จริง ถ้าเขาไปทักว่าสนใจนะ เขาก็จะมาเนี่ย เขาก็จะเข้ามาในอินบ็อกซ์ของเขา <coughs> ในเมสเสจอะ เขาก็ติดต่ออู้กั๋นในเมสเสจนะ บอกตี้อยู่อย่างไรหั้น แต่เขาบอกตี้อยู่เบอร์โทรศัพท์ในเพจปุ้นบ่ได้ มันมีคนอื่น มันมิจฉาชีพมันมาสวมรอย ช่วงนี้ หัวก๋านโกงมันดีขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามันไปทำในอย่างอื่นตี้มันเป๋นประโยชน์นี่ บ่เสียหายคนอื่นนี่จะดีเนาะ <laughs> หัวดีจะไปทำในก๋านโกงเนี่ยมันดี ไปดูเนี่ย ก๋านถอนเงิน ก๋านหยังเนี่ย มันทำได้ง่าย ทำในมือถือแล้ว ทุกวันนี้จะทำแบบ จะโอนออกมา โอนตี้ก๋องใหญ่อะ เฮาจะบ่เอาตี้ก๋องใหญ่ไปจ่ายโดยตรง เฮาก็จะโอนออกมาไว้บัญชีนึ่ง คือพอสำหรับจ่ายตั๋วนั้น มันจะได้บ่มีปัญหา ถ้ามันหายก็หายแค่นั้นเนาะ แต่ถ้าเฮาเอาในกระเป๋าใหญ่ของเฮาไปโอนเลยเนี่ย หายก็หายหมดเลยกระเป๋าใหญ่ เพราะฉะนั้นเฮาต้องใจ๊สองกระเป๋า กระเป๋านึ่งก็ต้องเอาใส่บัญชีนึ่ง ถึงมันเสียหายก็เสียหายไปเยอะเนาะ ต้องใส่กระเป๋าใหญ่เลยนี่ หมดก็หมดหนึ่งกระเป๋านะ ก๋านอันนั้นสะดวกแต่ว่า ไอ้ความเสียหายมันก็เพิ่มขึ้นเนาะ คนก็สามารถ มิจฉาชีพมันก็สามารถมาล้วงอย่างของเฮาได้เยอะ แล้วก็นี่ปูอัดเนาะ เปิ้นใจ๊เนื้อปูเนาะ เปิ้นใจ๊เนื้อป๋าทำ เผ็ด ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเหมือนกั๋นนะ อิ่ม บ่กิ๋นมาเมินละในโคกเนี่ย น้ำขวดนี่นะ ไป ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะจ๊ะ ที่เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นทุกๆ วันนะจ๊ะเนาะ ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า